ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตานะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาหรือเป็นการจัดอันดับราศีดวงชะตา ที่ถือว่าในช่วงกลางเดือนกันยายนในช่วงที่ดาวพระเกตุมีการโคจรเคลื่อนย้ายเปลี่ยนตำแหน่งนั้นจะถือกำเนิดเกิดห้าราศีด้วยกันจากสิบสองราศีที่ถือว่าห้าราศีนี้ตอบรับกับดาวพระเกตุดียิ่งนัก จะมีราศีใดบ้างที่ถือว่าจะโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานความรักความเป็นอยู่อะไรที่ติดขัดอะไรที่หนักก็จะเบาติดขัดหลังจากนี้ไปท่านก็จะสามารถผ่านพ้นได้ เรียกได้ว่าดาวพระเกตุนั้นค่อนข้างที่จะมีผลเกี่ยวกับบุญเก่า เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองไม่เห็นเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับทอง ห้าราศีนี้ตอบรับที่ดีตอบรับได้โดดเด่นอย่างมากจะมีห้าราศีใดบ้างคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านอย่างแน่นอน ห้าราศีจะมีราศีใดบ้างคลิปนี้เรามีคำตอบ เข้าไปรับชมรับฟังได้เลยครับแต่ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังนั้นคำทำนายคำพยากรณ์เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับดาวพระเกตุได้มีการโคจรเคลื่อนย้ายไปในช่วงกลางเดือนหลังจากนี้ดวงชะตาของทั้งสิบสองราศี ดูเหมือนว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอะไรบางสิ่งบางอย่างจะเกิดขึ้นและจะแวะเวียนเข้ามาในช่วงเวลาชีวิตของท่านบางสิ่งบางอย่างก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกใหม่บางสิ่งบางอย่างก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ท่านนั้นกำลังจะพบจะเจอ ถือว่าดวงชะตาของท่านในช่วงถัดจากนี้ไป ถือว่าจะพบเจอกับสิ่งที่เป็นมงคลยิ่งนัก ห้าราศีที่ตอบรับกับดาวพระเกตุเรียกได้ว่าการย้ายของดาวพระเกตุครั้งนี้จะทำให้ท่านนั้นลืมตาอ้าปากได้ดาวพระเกตุก็เปรียบเสมือนว่าเป็นดาวแห่งเทวดาบุญเก่าบุญเก่าก็คือบุญที่ท่านทำมาตั้งแต่อดีตชาติติดตามตัวท่านมาด้วยในส่วนของเทวดานั้นก็จะเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาเสริมเพิ่มเติมทำให้บางสิ่งบางอย่างที่ขาดหายที่ติดขัดนั้นสามารถลุล่วงไปด้วยดีเติมเต็มชีวิตท่านให้ท่านนั้นมีชีวิตที่ดีขึ้นสบายขึ้น ความเป็นอยู่ที่สะดวกสบายยิ่งขึ้นหรือแม้แต่บางครั้งดวงชะตาของท่านก็ได้สิ่งที่มองไม่เห็นเป็นสิ่งลี้ลับเข้ามาช่วยเสริมเข้ามาอุปถัมภ์ นำพาให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัย หลังจากนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาห้าราศีนี้ถือว่าตอบรับกับดาวพระเกตุดียิ่งนัก ห้าราศีจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขห้าราศีจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความแคล้วคลาดปลอดภัย อันดับที่ห้า ราศีกัน ชาวราศีกันหลังจากผ่านพ้นในช่วงดาวพระเกตุเคลื่อนย้ายในช่วงกลางเดือนกันยายน ดวงชะตาของท่านนั้นดูเหมือนว่าจะได้บุญเก่าเข้ามาเสริม ท่านจะทำอะไรในช่วงที่ผ่านมา การงานการเงินความเป็นอยู่ความรัก เกิดปัญหาเกิดเรื่องติดขัดเกิดความไม่สบายอกสบายใจ ก็เปรียบเสมือนว่าบุญเก่าจะเข้ามาถูกที่ถูกเวลา เข้ามาผลักดันเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาสนับสนุนทำให้ตัวท่านนั้นก้าวข้ามผ่านกับอุปสรรคไปได้ ถึงแม้ว่าปลายทางจะพบเจอกับบางสิ่งบางอย่างที่เป็นปัญหาแต่ณช่วงนี้ท่านจะสามารถหลุดพ้นกับที่ท่านติดลมอยู่ หรือแม้แต่ปัญหาที่เข้ามาโอบล้อมล้อมหน้าล้อมหลัง ท่านก็จะได้กัลยาณมิตรเข้ามาช่วยเข้ามาทำให้ตัวท่านนั้นมีพลัง สามารถหลุดพ้นกับปัญหาต่างๆหลังจากนี้เป็นต้นไปดวงชะตาของท่าน จะสบายอกสบายใจหายใจได้ทั่วท้องรวมไปถึงการเงินการงานก็จะดีขึ้นมีความก้าวหน้า ถือว่าอันดับที่ห้าเป็นชาวราศีกันที่มาแรงแซงโค้งในช่วงนี้เลยทีเดียว อันดับที่สี่ ราศีมีน ราศีมีนนั้นดวงชะตาเหมือนถูกผูกไว้กับสิ่งที่มองไม่เห็นดวงชะตาท่านจะได้เจ้าที่เจ้าทางได้สิ่งที่มองไม่เห็นเข้ามาเสริมเข้ามาทำให้ตัวท่านนั้นพบเจอกับเรื่องที่ดีเรื่องที่เป็นมงคล อยู่ที่ไหนแห่งหนใด มีโอกาสมีเกณฑ์ได้พบเจอกับโชคพบเจอกับเงินกับทอง ดวงชะตาของท่านนั้นจะพบเจอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เป็นประจำท่านก็เปรียบเสมือนว่าเป็นคนที่มีสัมผัสที่หก ไม่ว่าจะฝันก็ฝันถึงเจ้าที่เจ้าทางอยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนที่ท่านนั้นอาศัยอยู่ รวมไปถึงลางสังหรณ์หรือแม้แต่ความรู้สึกซิกเซนส์บางสิ่งบางอย่าง นำพาให้ท่านเข้าใกล้กับคำว่าจะได้โชคใหญ่ดวงชะตาของท่านนั้นในช่วงถัดจากนี้ไป หลังจากดาวพระเกตุผ่านพ้นไปแล้วชาวราศีมีนดวงชะตาท่านเรียกเงินเรียกทองเกี่ยวกับโชคลาภดีนักแล ไปแห่งหนใด ทิศทั้งแปดทิศนั้นถือว่าเป็นมงคลยิ่งนักอุปสรรคต่างๆนานาที่จะเข้ามากีดขวางเข้ามาขัดท่านเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภก็ถือว่าจะมีแค่เพียงอารมณ์ของตัวท่านหากตัวท่านอยู่ในช่วงอารมณ์ดียิ้มแย้มเบิกบานแจ่มใส ดวงชะตาของท่านนั้นก็จะเรียกโชคเรียกลาภดีนักแล ตามตำราว่าไว้ชาวราศีมีนจะได้โชคใหญ่จะมีโชคใหญ่ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ดวงของท่านแต่ละท่านนั้นคำว่าโชคใหญ่ก็มีความแตกต่างแล้วแต่บุญวาสนา แต่เกณฑ์ของท่านจะนำพาให้ท่านนั้นพบเจอโชคลาภจากสิ่งที่มองไม่เห็น ดลจิตดลใจท่าน อันดับที่สาม ราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกนั้นถือว่าติดโผติดชาร์ตมาโดยตลอดไม่ว่าจะมีการจัดอันดับเพียงใดก็ตามชาวราศีพิจิกนั้นไม่เคยหลุดจากหัวแถวเลยทีเดียวชาวราศีพิจิกดวงชะตาของท่านนั้นบุญเก่าถือว่าดี ดวงชะตาของท่านนั้นจะแคล้วคลาดปลอดภัยสิ่งไหนสถานที่ใดที่เป็นอันตรายตัวท่านนั้นก็จะหลุดพ้นตัวท่านก็จะแคล้วคลาดรวมไปถึงในช่วงเวลาถัดจากนี้ไป ตัวท่านกำลังจะหมดเรี่ยวหมดแรงหรือจะทำอะไรกำลังถอนหายใจ ตัวท่านจะได้บุญเก่ามาเติมเต็มเหมือนลมเพลมพัดเข้ามาทำให้ท่านนั้นมีพลัง ชาวราศีพิจิกจะเริ่มตั้งหลักตั้งตัวก็เปรียบเสมือนว่าได้พักได้ชาร์จพลังดวงชะตาของท่านนั้นจะมีก้าวที่หนึ่งจะมีก้าวที่สองดวงชะตาของท่านนั้นมีโอกาสประสบความสำเร็จไวกว่าเพื่อนไวกว่าคู่แข่งดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนั้นได้บุญเก่าเข้ามาติดขัดตรงไหนก็จะหลุดพ้นติดขัดมีอุปสรรคที่ใดท่านก็จะแคล้วคลาดท่านก็จะปลอดภัยรวมไปถึงศัตรูคู่อาฆาตก็จะหมดฤทธิ์หมดเดชหมดพลัง สู้ท่านไม่ได้ชาวราศีพิจิกนับแต่นี้ไปนอกเหนือจากการงานก็จะเป็นการเงินที่ถือว่าโดดเด่นกินกันไม่ลงงานท่านจะมีความก้าวหน้าเงินท่านจะมีความมั่นคงเรียกได้ว่าชาวราศีพิจิกนั้นครบเครื่องครบสูตรแต่สิ่งต้องห้ามสำหรับชาวราศีพิจิกชาวราศีพิจิกนั้นอย่าลบหลู่ครูบาอาจารย์เด็ดขาดหากท่านรักษาศีลในข้อนี้ได้ ชาวราศีพิจิกดวงชะตาท่านแรงแน่นอน รู้จักบุญคุณครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณดวงชะตาท่านก็เปรียบเสมือนว่า มีพลังมีสิ่งวิเศษคอยหนุนคอยเสริมชาวราศีพิจิกดวงท่านแรงดวงท่านดีอย่างแน่นอน อันดับที่สอง ราศีเมษ ชาวราศีเมษนั้นถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นได้สิ่งที่มองไม่เห็นได้บุญเก่าเข้ามาเสริมในช่วงเวลาพร้อมๆกัน ไม่ว่าท่านจะทำอะไรท่านก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยหรือแม้ท่านนึกถึงเงินนึกถึงทองตอนใดที่ท่านตกอับตอนใดที่ท่านเงินขาดมือหรือตอนใดที่ท่านต้องการความช่วยเหลือ ก็จะพบเจอกับสิ่งที่เข้ามาช่วยเหลือท่านในทุกๆคราไม่ให้ท่านนั้นได้ตกอับไม่ให้ท่านนั้นต้องหลังพิงฝา ชาวราศีเมษจะพบเจอกับสิ่งที่เข้ามาช่วยเหลือเข้ามาพยุง ทำให้ตัวท่านนั้นจมไม่ลงเรียกได้ว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ในช่วงเวลาถัดจากนี้ไป งานท่านจะมีให้ทำอยู่ตลอดเวลาหรือแม้แต่การเงินควักในกระเป๋าก็จะพบเงินก็จะพบสิ่งที่ท่านต้องการเรียกได้ว่าชาวราศีเมษในช่วงเวลาถัดจากนี้ไป นอกจากงานที่เด่นเงินที่เด่นท่านก็จะได้กัลยาณมิตรเข้ามาช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างเป็นใจให้กับท่านยิ่งนักขอแค่ท่านมีความตั้งใจที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวตั้งหลักได้ ดวงชะตาท่านนั้นไม่แพ้ใครเลยทีเดียวชาวราศีเมษจึงถูกจัดให้เข้ามาอยู่ในลำดับที่สอง อันดับที่หนึ่งตอบรับกับดาวพระเกตุได้ทั้งบวกได้ทั้งคูณผลลัพธ์ออกมาคือความสำเร็จ ก็คือชาวราศีกุม ชาวราศีกุมในช่วงเวลาถัดจากนี้ไป ดวงชะตาท่านนั้นก็เปรียบเสมือนว่าปูทางให้ท่านประสบความสำเร็จ หากชาวราศีกุมท่านใด มีความมั่นใจมีความมุ่งมั่นมีความแน่วแน่เกี่ยวกับความสำเร็จ ตั้งหน้าตั้งตาทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด มีประสิทธิภาพมีเกณฑ์ที่ตัวท่านนั้น จะประสบความสำเร็จเหนือใครๆ เรียกได้ว่าในชั่วโมงนี้ดวงท่านแรงยิ่งนัก แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายกับชาวราศีกุมในบางท่านบางกลุ่ม ที่หันหลังให้กับความสำเร็จหันหลังให้กับสิ่งที่เรียกว่าความเป็นมงคลก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ดวงชะตาท่านปูทางไปสู่ความสำเร็จ ดวงชะตาของชาวราศีกุมหากท่านคิดเงินท่านจะพบเงินมากด้วยโชคลาภรวมไปถึงการงานของท่านก็จะมีความมั่นคงไม่พอตัวท่านจะได้รับโอกาสดีๆหรือแม้แต่การงานของท่านจะมีตัวเลือกให้ท่านเลือกไม่ว่าจะออกซ้ายออกขวารวมไปถึงการที่ท่านนั้นต้องการที่จะย้ายข้ามฟากข้ามฝั่งจากเอกชนไปเป็นราชการชาวราศีกุมนั้นถือว่าระดับห้าดาวเลยทีเดียว ชาวราศีกุมตัวท่านนั้นหากมีการบูชาเจ้าที่เจ้าทางบอกเล่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านอยู่อาศัยผีบ้านผีเรือน ชาวราศีกุมดวงชะตาท่านมีโอกาสมีเกณฑ์ได้สิ่งดีๆได้สิ่งมงคล จากบางสิ่งบางอย่างเข้ามาดลจิตดลใจท่าน เรียกได้ว่าในนาทีนี้ในชั่วโมงนี้ชาวราศีกุมตัวท่านนั้นเป็นที่พึ่งแห่งตนก็จริงหากท่านดูแลสักการะเจ้าที่เจ้าทางด้วยแล้วดวงชะตาท่านก็จะพุ่งแรงคูณสองสิ่งนี้จะทำให้ตัวท่านนั้นประสบความสำเร็จได้ไวกว่าที่ท่านคิด บางเรื่องบางสิ่งที่มองไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มีดวงชะตาของชาวราศีกุมถือว่าเป็นสิริมงคลยิ่งนัก ดวงชะตาท่านพื้นฐานดวงก็ดีแถมตัวท่านนั้นได้ดวงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางเข้ามาเสริมเข้ามาหนุนทำให้ท่านนั้นแรงคูณสองแคล้วคลาดปลอดภัย ชาวราศีกุมจึงถูกจัดให้เข้ามาอยู่ในอันดับ ที่หนึ่ง ก็จบไปแล้วนะครับกับการพยากรณ์กับการทำนายการจัดอันดับดวงชะตาซึ่งถือว่าหลังจากดาวพระเกตุมีการเคลื่อนย้ายในวันที่สิบสามกันยายนเป็นต้นไป ดวงชะตาของห้าราศีนี้ถือว่าเป็นห้าราศีที่ขยับเข้ามาเป็นราศีโดดเด่นเป็นราศีหัวแถว คำทำนายคำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นศาสตร์ความเชื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ คำทำนายคำพยากรณ์นั้นเป็นไปตามตำราของทั้งช่องคืนวันโกน Channel ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับแล้วพบกันใหม่ คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ